ไปินี่คอสะบใจทางเราโมโหทางเรามโหสุขเขาอะไรเออมียวาเป็นไ่เอเดือบไปลุมนะยุคคุณ

หลายนี่น่นจัน้อยใสมดีจักน้อยแต่จักน้อยเจจัน้อยเาเรงงานะนี่ก็งนั่งสั้นพก้อนนี่ ก็เสร็จควบจักจบที่นี่แ นั้มลดพันจิ้บไปเชนน่ะบุโลดได้ไม่บุเปล่งเสริงเริลเสริลใหญ่ลมเด็ดตัวมาจะประหยัดตอนที่แม่ยังอยู่มาจิบคาได้จิบเข็มเนี่ยเดี๋ยวสุดสุดจิบดิจิตนะแล้วมวยจะใ้เช็ดต้องเช็ดต้มาเช็เช็ดสองกัผู้เช็ด

กินไหมกินเลยกินไหมเออน่บอก็ได้ยุ่งยุ่งยงยงน่ดยวกินเลยข้าควันมา

nè phước mua Hương Thái Hương này nè ơ ơ nó bị chết nó bị nhưng

나또 건져 올라가는 小李大姐。 Oh. Atan. Kalian. Hah. Hai. Sudah balik Baik. Bye. Nina. Bek, bek, Bu, benar sawan ya. Foto Ini bentuknya. Tuh.

คนนี้เป็นบ้างนไหมกินไหมแม่นกี่กิโลกรมเอาบอเขาเขาเน้ยอม้ี่มาได้ตรงกับเพื่อนยาด้วยเหรอมองดูมองไม่ทันก็ไปนเขาด